สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิพากษ์ลูกหนังจาก3กระแสหลักโดยเชียร์หน้าคอม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยกันเหมือนเดิมครับ โดยที่ค่ำคืนวันนี้เราจะไปลุ้นศึกเกมทีมชาติอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจสุดๆครับ ยูฟ่าเนชั่นลีกครับ เป็นการพบกันระหว่างสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ บอกเลยครับว่ากลุ่มนี้ โคตรโหดต้องใช้คำว่างั้นครับต้องบอกว่าโคตรโหดจริงๆนะครับ อุดมไปด้วยทีมระดับหัวกะทิล้วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสเปน เยอรมัน ยูเครน สวิตเซอร์แลนด์ พวกเขาลงเล่นไปแล้วทีมละ2เกมนะครับ โดยที่สเปนนั้นพวกเขา ชนะ1เกมเหนือยูเครนนะครับ แล้วก็เสมอ1เกมในการไปเยือนเยอรมนีนะครับ มีแล้ว4คะแนน วันนี้จะได้ลงเล่นในบ้าน นะครับ รับมือของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ลงเล่นไปแล้ว2เกมเช่นเดียวกันครับ ในการออกไปแพ้ยูเครนและเปิดบ้านเสมอเยอรมัน มีอยู่แค่1คะแนน เพราะฉะนั้นวันนี้ สถานการณ์ของสเปนถ้าเก็บชัยชนะได้จะสบายตัวมาก ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ถ้าพลาดอีก ก็จะย่ำแย่มาก นะก็ถือว่าเป็นเกมที่มีความน่าสนอกสนใจครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าพูดถึงชื่อชั้นทีมเกรดบอลชั้นบอลแล้วแน่นอนครับใครเจอกับสเปนก็ย่อมเป็นรองอยู่แล้วครับ ก็อยู่ที่ว่าวันนี้แผนการเล่นจะมาลักษณะไหนแบบใดครับ สวิตเซอร์แลนด์จะสามารถเรียกความเก่งๆอย่างเดิมกลับคืนมาได้หรือไม่ ในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าอุ่นเครื่องกับทีมมีระดับนะครับ อย่างสวิตเนี่ยก็เปิดบ้านนะครับ อุ่นเครื่องกับโครเอเชียแต่ว่าแพ้นะ ในขณะที่สเปน นะครับ พวกเขาก็อุ่นเครื่องกับโปรตุเกสนะครับ ออกมาเยือนนะครับเสมอ ก็นั่นคือภาพรวมๆองค์ประกอบรวมๆกันสำหรับการเจอกัน ในค่ำคืนวันนี้ อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลหลักของเรายังเหมือนเดิมครับ วันนี้ค่าเฉลี่ยราคาพูจะเป็นอย่างไรครับ ค่าเฉลี่ยแฮนดิแคปด้วย ราคาจะเปิดมาเท่าไหร่ กระแสการลงทุนล่ะจะเป็นอย่างไร เราไปตามดู3กระแสหลักพร้อมๆกันครับ ซึ่งก่อนอื่นครับเชียร์หน้าคอมครับ ก็แจ้งให้ทราบเหมือนเดิมนะว่านอกเหนือจากตัวที่ให้ในคลิปนี้แล้วเนี่ย เรายังมีครับอีกหนึ่งคู่นะ คัดไว้เพื่อการลงทุนโดยเฉพาะเลย ท่านใดอยากได้นะ เอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดเอาไปทำกำไร เอามายืนคู่กับตัวในคลิปนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปจัดชุดจัดเดี่ยวก็ได้ท่านเลย ขอเป็นแค่ค่าขนมถูกๆ10 บาทครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่าชัวร์ SURE ส่งไปที่ 4828550 ครับ ข้อความเดียวจบเลยครับ ไม่มีการผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นบริการที่เรียกใช้รายวันเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ครับ เรายังมีบริการเสริมทางสกอร์สูงต่ำมาฝากด้วยครับ อันนี้เป็นความชอบโดยส่วนตัวของเชียร์หน้าคอมนะ แต่คัดเอาหนึ่งคู่ที่มั่นใจที่สุดที่จะนำไปลงทุนเองนี่แหละ เอามาฝากเพื่อนๆครับ คอเดียวกันหรือว่าใครอยากทดลองใช้ อยากทดลองทิมดูอยากลองหากำไรติดค่าขนม ขอเป็นแค่10 บาทครับถูกๆครับพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า win ครับ WIN ครับส่งมาที่ 4828550 ข้อความเดี๋ยวจบเช่นกันครับ ก็ขอฝากทั้งสองบริการนี้ไว้ด้วยนะครับคิดว่าเป็นการสนับสนุน เชียร์หน้าคอมกันแล้วกันครับขอบพระคุณอย่างยิ่งจริงๆส่วนกระแสตามภูโดยเฉลี่ยคู่สเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ เปิดมาที่ว่า 1.50 ครับช่องเสมอ 4.50 ครับช่องทีมเยือน 7.80 ครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าราคาเริ่มต้นเปิดมา3ช่องมีความห่างแตกต่างกัน ค่อนข้างมาก การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ถือว่าขยับค่อนข้างเด่นดีทีเดียวเลย ช่องเจ้าบ้านจาก 1.5 ลดเหลือ 1.4 ครับ ช่องเสมอครับจาก 4.5 ครับเพิ่มเป็น 4.7 ช่องทีมเยือนครับจาก 7.8 ครับเพิ่มเป็น 8 นะนั่นหมายความว่าวันนี้กระแสตามภูเฉลี่ยเลือกที่จะลดลงในช่องเจ้าบ้าน เพิ่มขึ้นในช่องเสมอและเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนนั่นเอง แฮนดิแคปล่ะแฮนดิแคปเป็นราคาสเปนต่อลูกควบครับถือว่าเปิดมาแพงอยู่นะ เพราะว่าบอลนี้เป็นบอล ระดับ ทีมใหญ่ด้วยกันแหละนะแม้สเปนจะเหนือกว่าก็ตาม แต่ราคาเริ่มต้นครับก็จ่ายสเปนที่ 1.86 ครับแต่บอลรอง 1.94 ครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในราคาเลยเดิมนะลูกควบเหมือนเดิมเลยแต่ว่าค่าตอบแทนเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเป็นเจ้าบ้าน จาก 1.86 เพิ่มลดลงนะเป็น 1.80 ครับแล้วก็ 1.94 บนรองเพิ่มเป็น 2.00 ก็ถือว่าขยับไม่เยอะแต่ขยับจนเห็นตัวเลขชัดว่าเอียงเข้าหาบอลต่อทีมเจ้าบ้าน ไปในทิศทางเดียวกับตาภูครับวันนี้สอดคล้องกันอยู่นะเพราะว่าตาภูลดลงในช่องเจ้าบ้านไม่โกงเหลี่ยมเสมอและไม่โกงเหลี่ยมแพ้นั่นเอง กระแสการลงทุนวันนี้ 70% อยู่ในฝั่งสเปนครับ 30% อยู่ในฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ครับ คนกลุ่มใหญ่ครับยังเชื่อใจบอลต่อสเปนกับการเล่นในบ้านนะ เมื่อไปอย่างนี้ครับภูก็มาแฮนดิแคปก็ได้กระแสการลงทุนก็ใช่และราคาลูกควบเนี่ย ถ้าว่ากันตามเนื้องานตรงเนี้ย ความที่แย่ที่สุดของสเปนผมเชื่อว่าคือเบียดชนะเสียหูสำหรับท่านต่อ ก็ถ้ามองแบบ safe ๆนะก็อาจจะเป็นประมาณ ยอมเสี่ยงแถวหูแลกกินหัว นะครับประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับสเปนในภาพรวมที่เกิดขึ้นตอนนี้นะแต่จริงๆแล้ว โอกาสทะลุมันชัดกว่าแหละเพราะว่าแฮนดิแคปมันปรับลดลงฝั่งมันต่อนะ เอาละทั้งหมดทั้งมวล วางใส่ต่อสเปนนี่แหละครับในราคาลูกควบนี่แหละเป็นที่เด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยประจำค่ำคืนวันนี้ พร้อมพ่วงด้วยสกอร์สูงกว่า 2.75 ไว้ด้วย นะเชื่อว่าวันนี้เกมเปิดยิงกันกระจุยแน่ นะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ขอฝากช่องเชียร์หน้าคอมไว้ด้วยนะครับอยากให้ท่านครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ของเราในทุกๆวันนะครับอย่างไรก็ตามครับก็แน่นอนครับต้องอวยพรอวยชัยกันประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยกันทุกๆคนเรามาเจอกับเชียร์หน้าคอมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ